สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีครับ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้เขาคนนั้น ขอล็อกรถก่อนนะ <laughs> วันนี้เขาคนนั้น วันนั้นเขาคนนี้ ก็ได้มาที่วัด ตะโกวัดหลวงพ่อรวยแล้วครับ คุณช้าง
สวัสดีคร
อุ้ยั
บ
สีเล็บทำไมเป็นจัง
บ้าบอคอแตกไปแล้ว
<laughs> เป็นไงบ้างมาถึงแล้ว
ร้อนครับผม <laughs> ร้อนร้อน
<laughs> นี่นะฮะ ข้างหน้าเราก็จะเป็น เจดีย์ที่เราจะต้องเข้าไป ไหว้ขอพรหลวงพ่อรวยกันเนาะวันนี้วันอาทิตย์ก็คนก็ไม่ก็เยอะนะ
ครับผม ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลย
ครับเรื่อยๆทำไม
แต่ว่าหน้าผมแล้วเนี่ย
เหรอ
วอกมากเลย
<laughs> ต้องขอบคุณน้องตุ๊กตามากนะครับ ที่แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้พี่ช้างนะครับ
อ๋อมีทิชชู่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรไป ทิชชู่มี
อยู่หลังรถอ่ะ
กดเลยกดปุ่ม
เนี่ย
นะ
เนี่ย
กดเลย หลังรถ
โอ้นี่
โอ้เขาไม่มั่นใจในตัวเองแล้วนะครับ
ก็มันเหมือนเหงื่อมันเยอะอะ
เอาให้คุณสมสวยสมหล่อก่อนนะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ทุกคนนะครับ ก็มี พุทธศาสนิกชนนะครับ มาร่วมทำบุญนะครับ มากราบไหว้ขอพรกันเยอะแยะนะครับ แต่ถือว่าก็ยังไม่เยอะนะครับเนาะมันก็เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปชมด้านในกันนะครับ2 วันมานี้เรามีแต่เอาบุญมาฝาก FC ทุกคนเนาะนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วก็ไปกราบขอพรหลวงพ่อรวยด้วยกันนะครับ ทุกคน คุณช้างคุณหล่อแล้ว
มันไม่ใช่ว่ารอพี่เอาเดี๋ยวเอาความขาวออกนิดนึง
<laughs> เดี๋ยวผมเดินไปก่อนนะเฮ้ยเดินไปก่อนไม่ได้สิกุญแจรถอยู่นี่
ได้ต้องล็อกรถ
กุญแจรถไปดูแลกุญแจรถด้วย มันร้อน เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในก่อนมันร้อน เดี๋ยวผมพา FC เดินไปข้างในกันนะครับ นี่นะฮะภาพมุมกว้าง คือ วันนี้นะครับก็ เรามาเล่นมินิคอนเสิร์ตที่แก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ พอดี มันเป็นเส้นทางเนาะจากวัดไปงานก็แค่30กว่ากิโล36กิโลที่เราเช็คใน Google Map นะครับ ก็เลยถือโอกาสมา พาช้างมาวัดหลวงพ่อรวยนะครับ วันนี้เราจะรวยรวยรวยกันนะครับ ทุกคน ฝากกันด้วยนะ ตอนนี้ก็รอคุณช้างก่อนนะครับนี่บริเวณด้านหน้า นะครับ จุดเช็คอินของวัดหลวงพ่อรวยก็คือการถ่ายรูปหน้าเจดีย์นะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก นี่นะ มาถึงแล้วนะครับ ทุกคนนี่ฮะเจดีย์ด้านหน้าของเรานะสวยไหมครับนี่ สวยงามมากเลยนะครับ ขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะ โอเคอ่ะคุณช้างมาละ อ่ะคุณช้าง ไป วันนี้เราอ่ะรอละรอละ
รู้สึกว่า เริ่มเข้ามาลมเริ่มแรงแล้ว
เออเหมือนที่เราไป ภูเขาทองเนาะ
ครับผมอ๋อ
แสดงว่าเราเนี่ย
ตรงนี้สักการะหลวงพ่อรวย
หุ่นจำลองหุ่นขี้ผึ้งนะครับหลวงพ่อรวย
หุ่นขี้ผึ้ง
เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวผมจะมาให้ซ้ายจาก เดี๋ยวเข้าไปข้างในพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคน ไปดอกไม้ธูปเทียนก่อน
คาถาหลวงพ่อรวย
เดี๋ยวไปร้าน นี่นะครับ จะเป็น วิหารของหลวงพ่อรวยนะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวัดนะครับ ก็ถ้าใครไปไหว้ในวัดแล้วนะครับ เห็นวิหารใหญ่ๆนะครับ หรือว่า คล้ายๆกับอุโบสถนะครับ ก็สามารถมาไหว้หลวงพ่อรวยองค์ใหญ่ได้ที่นี่นะครับ บรรยากาศแบบ ร่มรื่นนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ภายในดีมากนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อรวยให้เราได้กราบไหว้นะครับ ดูการตกแต่งพื้นที่ภายในนะครับ เป็นยันหลวงพ่อรวยนะครับ ทุกคนนี่ นะครับ นี่ช้างบอกว่าช้างมาที่นี่ตกใจเลยนะฮะ ตกใจมากเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพแบบนี้นะครับน้อง นี่นะครับทุกคนนะถ้าใครมา วิหารของหลวงพ่อรวยนะครับทำบุญ100 บาทนะครับก็จะได้ลุ้นวัตถุมงคล1กล่องนะครับนี่ ช้างก็กำลังจะ
2
ทำบุญเหมือนกันนะ
2 3 2 2 3
เปิดให้ดูหน่อยว่ามีอะไรครับวันนี้ไม่ได้
7 0
เดี๋ยวมันลุ้นกันว่าข้างในจะมีอะไรนะครับ ก็เหมือนกับสอยดาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นกล่องสวย
แต่นี้เป็นกล่อง ตัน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  อันนี้เหรียญ รุ่นรวยสมปรารถนานะครับนี่ เป็นเหรียญรูปใบโพหลวงพ่อรวยนะครับทุกคน
ไปแล้วนะครับ100 บาท
ค่ะ เขียนชื่อนามสกุลค่ะ
โทษทีน้อง น้องครับโทษทีครับ โอ้ยไม่ต้องละขอบคุณครับนี่ฮะเหรียญข้างใน มาลุ้นช้างว่าชุดช้างจะได้อะไร เรียบร้อยแล้ว
แค่ชื่อก็พอนะ
ใช่ค่ะ หมายเลข1ถึงหมายเลข9ชอบหมายเลขอะไรคะ
1 ถึง 9ชอบเลขอะไร ชอบ เลข 8
เอาเหมือนผมทำไม
หืม
ผมก็เลือกเลข8
ไม่ใช่เราชอบเลขคู่เอาอีกละ
<laughs> นี่ผมก็เลข8เนี่ย
เอาจริงเหรอ
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอาแกะดิได้อะไร
อันนี้มันเป็นเลขมงคลของบอสก็เลยคิดว่า เลขมงคลของบอสเนี่ยอาจจะเป็นอะไรยังไง
นี่ผมก็เลข8เหมือนกัน
ไม่ใช่อันเดียวกันเหรอ อาจจะไม่ใช่เหรอ
เอาลองดูอาจจะไม่ใช่
โอ้
ฉีกได้เลย ฉีกแบบผมเนี่ยอ้าวอยู่ไหนละ มีเล็บก็จะลำบากอย่างนี้แหละ
เฮ้ยคนละอย่าง
อะไรครับ นี่เหรียญอะไรครับ
หลวงพ่อรวย ภาษาทิโก รุ่นอะไรเนี่ย
ไหน รุ่นอะไร
เมตตาบารมี
ไหนขอดูหน่อย นี่นะฮะไหนขอดูหน่อยโอเค
โอเค
เป็นไงครับคุณช้าง ได้เข้าไปไหว้หลวงพ่อรวยแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับหลวงพ่อรวยแล้ว
ก็รู้สึก สุดยอด
สุดยอด
คือ ไม่รู้เดี๋ยวขึ้นรถแล้วเดี๋ยวจะบอกอะไรสักอย่างเพราะว่าตอนใช่ก็คือ
เนาะ อ่ะยังไม่ขึ้นรถเราเดินไปนู้นก่อนเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังตรงนู้นก็ได้อ่ะ ปกติเนาะพอ
พูดแล้วขนลุก
เออ คือตอนเราลงมาเราลงรถมาเนาะ
<coughs>
เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนเนาะ
ครับ
แดดร้อนมาก แต่พอเรามาไหว้หลวงพ่อรวย คือมันมีแดดนะนี่ตรงนี้
นี่แดด
มีแดดนะแต่ มันไม่ร้อนอ่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้นี้แบบ ตอนที่เข้าไปแล้ว ตอนนี้ <chuckles>
เอาตรงนี้ก็ตรงนี้แหละ
ยังเกิด
อ่ะคุยตรงนี้อ่ะตรงนี้เอออยู่ตรงนี้อยู่นี่อยู่นี่
อ่ะนั่ง
สวยๆเนี่ยอ่ะ
ยังเกิดความรู้สึกตอนนี้อยู่เลย
ว่า
พี่เชื่อไหมว่าเมื่อกี้นี้ผมเข้าไปแล้วผมไปไหว้
เออ
เนี่ยตอนเนี้ย <chuckles> มีความรู้สึกที่
ว่า
โอ้ น้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหลเลย
อืม
ทำไมอ่ะ
ผมไปท่องคาถาแล้วก็ไหว้เมื่อกี้นี้
อืม
มันแบบ มี <laughs>
พูดมาเป็นไรอ่ะ
มัน
เข้าใจความรู้สึกเนาะ
เออแบบไม่รู้อะพี่มันแบบ แต่ก็มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกนะแต่มันเหมือนมีอะไรแบบ กำลังดลใจอยู่เลย พอท่องคาถา คาถาบูชาหลวงพ่อรวย ผมรู้สึกแบบเกิดแบบเหมือน
จำคาถาได้ไหม มันเป็นคาถาที่อยู่ในเพลงใช่ป่ะใช่อันเดียวกันไหม
ใช่ อันเดียวกันครับ
ใช่ไหมอ่ะลองท่องให้ฟังหน่อย
มันตอนแรกคือผมจำไม่ได้นะจำไม่ได้แต่คือไปอ่านพอไปอ่านปุ๊บรู้สึกว่าแบบความตื้นตันใจมันเกิดความรู้สึกออกมาแบบโอ้น้ำตาผมจะไหลผมแทบจะร้องไห้ในนั้นเลย
อืม คือ คือมันความคืออะถ้าผมเดานะถ้าผมเดาความรู้สึกนะคือเราร้องเพลงหลวงพ่อรวยแล้วบทเพลงหลวงพ่อรวยมันก็จะมีคาถา
ใช่ครับ
เราอะร้องผมมากว่ามากกว่า100รอบ เนาะแล้ววันนี้เราได้เดินทางมาไหว้หลวงพ่อรวยมันก็เกิดความรู้สึก
ครับผม ใช่มันก็เลยแบบว่า เออแบบเหมือนแบบ มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกนะแต่คือพอท่องคาถาบูชาหลวงพ่อพอดีเลยแล้วมันก็เลยแบบว่าทำให้เราแบบว่ามีอะไรมาเหมือนว่ามาตำ มาดะมาความรู้สึกที่มันมาชนอะ
อืมอืม
แล้วคือแบบ น้ำตามันจะคลอ
อื
น้ำตามันจะคลอแล้วก็คือแบบว่าเหมือนกำลังจะสวดบท
ม
<chuckles> คาถาบูชาหลวงพ่อเสร็จ ก็เลยแบบอืมน้ำตาคลอน้ำตาจะไหลก็เลยแบบเออแปลกๆทำไมแปลกอย่างงี้
อื ม อืม
แล้วไม่เคยเป็นอาการแบบนี้เลย
อืมเนาะ
อืม
โอเคเข้าใจความรู้สึกเนาะครับ
เออก็เลยแบบว่าผมแบบมีความรู้สึกก็เลยว่าเออเล่าให้ฟังพี่น้องไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับแต่คือมันเป็นความรู้สึกออกมาเฉย
เออ เออเนาะก็
อืม
เราด้วยความแรงศรัทธาของเราอะ
มันก็ใช่ครับผม
แรงศรัทธาแรงรักแล้วก็ เราคนรู้จักเราเยอะ ก็เพราะเพลงของท่าน แล้วก็ของศิลป
ใช่ ที่เพลงที่พี่มนต์แคนแกร้องไว้เนาะ
อืม ใช่
แล้วก็คือแบบ อย่าง แกร้องไว้ดีอยู่แล้ว แล้วก็ทีนี้พอเราคิดว่า โอ้ ฟังแล้วมันเพราะ เพราะแล้วคือว่าไปร้องตาม พอไปร้องตามนี่แหละคือเป็นสาเหตุที่ไปร้องเพลงเพลงนี้
อืม อืม
กับหลังเวทีกับอาจารย์ทนายเอ ก็ร้องแบบสดๆ
อืม
ก็ร้องดีดกีตาร์ร้องธรรมดา
อืมอือ
แต่คือบอสก็ยังงงว่า
ๆ ๆ ๆ
<chuckles> ยอดวิวทำไมมันพุ่งที่เพจ
ใช
อะไรประมาณนี้
่
ผมก็เลยแบบว่า เออบอสก็เลยมีความรู้สึกว่า
เออ
เออ ลองดูซิ อะไรประมาณนี้
แล้วก็วันนี้นะเป็นบุญที่
ใช่
ได้นำพาให้เราให้ช้างให้พี่ได้มาเนาะไหว้หลวงพ่อรวย
ใช่ๆๆๆ
พี่ก็มาครั้งที่2แล้ว แต่ว่าครั้งแรกก็คือมางานกลางคืนนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้เข้ามาไหว้แต่ไหว้ข้างนอก แต่วันเนี้ยได้มาไหว้ข้างในก็
ใช่ครับ
ครั้งแรกที่ได้มาไหว้กับช้างนะครับ อ่ะก่อนจากกันสักคลิปนึงขอท่อนฮุกหน่อยได้ไหม อ่ะเนาะท่อนฮุกเนาะ
ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ สวมเลสพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจน วอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย
ครับ
ขอบคุณครับ <chuckles>
คลิปนี้นะครับก็เราสองคนนะครับก็นำบุญมาฝาก FC นะครับในการมาวัดตะโกวัดหลวงพ่อรวยวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ เราก็จะทำคลิปดีๆเนาะนะครับ ในช่วงเวลาแบบนี้ที่ผมกับช้างได้ร่วมชีวิตด้วยกันนะครับเนาะมันอาจจะแบบในเปิดฤดูกาลอาจจะเจอกันน้อยลงละนะครับ
ครับผม
แต่ครั้งนี้เดือนนี้เราก็จะพยายามทำสิ่งดีๆให้ FC ได้รับชมกันนะครับ
ครับผม
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยกันนะครับ ขอให้ FC ทุกๆคนมีความสุขและร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เดินทางปลอดภัยนะครับโรคภัยไข้เจ็บไม่มีนะครับ สวัสดีครับ